วันนี้นะคะเราจะให้ดูนี่นะคะ กระจกนะคะ กระจกตัวนี้เขามีกาวมาให้เลยนะคะนี่มีกาวมาให้ ประโยชน์นะคะ ก็คือ เอาไว้มองในที่อับนะคะ อย่างเช่นเราจอดรถ เราจะเห็นฟุตบาท หรือจะเห็นว่ารถเรานะคะ มันห่างจากตัวฟุตบาทขนาดไหนนะคะ แล้วก็ติดเข้าไปนะคะ แต่อย่าให้ติดเลยขอบกระจกนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราปรับกระจก เราจะติดนะคะ ตัวเนี้ยจะไปติดกับขอบกระจกนะคะ เราจะปรับกระจกไฟฟ้าไม่ได้นะคะ เราก็ติดในมุมนี้นะคะ ติดในมุมนี้ อ่ะเดี๋ยวจะลองติดให้ดูนะคะ นี่นะคะเราติดแล้ว ตัวนี้สามารถที่จะปรับได้นะคะมันกดปรับได้นะคะ ตัวนี้ปรับได้ว่าเราจะเอามุมองศาแบบไหน นี่นะคะ อ่ะเราลองไปดูนะคะว่าเราจะมองเห็นที่อับหรือฟุตบาท จริงไหมนะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะ อันนี้คือระดับสายตาที่เราขับรถเลยนะคะนี่ อ่ะแล้วเรามาดูนะคะว่าจะมองเห็นมุมอับไหม เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เป็นไงคะ เห็นไหม เดี๋ยวจะซูมให้ดู อ่ะ อันนี้นั่งอยู่ในเบาะของคนขับนะคะ เหมือนเราหันหน้าไปมองกระจกข้างนะคะ อ่ะเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะว่า เป็นยังไง เห็นไหมคะ ถ้าเราไม่ติดเราก็เห็นแค่ข้างหลังธรรมดาถูกไหมคะ พอเราติดแล้วเห็นไหมคะ เราจะมองเห็น จุดที่ต่ำลงไปอีกนะคะ ก็คืออย่างเช่นฟุตบาทกระถางต้นไม้นะคะ หรืออาจจะเป็นตอเป็นอะไรที่เรามองไม่เห็นนะคะ อันนี้เราสามารถที่จะปรับได้นะคะ ปรับมุมองศาได้เวลาที่เรานั่งขับนะคะ แต่เมื่อกี้เรายังไม่ได้ปรับ เพราะว่าเรายังไม่รู้นะคะว่าองศาที่เรานั่งกับสิ่งที่เราจะต้องเห็นนะคะ มันอยู่ตรงไหนนะคะเรามาดูฝั่งนี้บ้าง นี่นะคะ อันนี้คือฝั่งนี้เห็นไหมคะนี่ ถ้าปกติเราก็จะเห็นแค่ข้างหลังใช่ไหมคะ เห็นแค่ทาง เห็นแค่สิ่งที่อยู่ข้างหลังใช่ไหมคะ แต่พอเราติดกระจกตัวนี้ไปปุ๊บ เห็นไหมคะ เห็นโคนเสานะคะ อันนี้เราก็ต้องปรับนะคะ แต่อันนี้ไม่ได้สตาร์ทรถนะคะ มันเปิดกระจกไม่ได้นะคะ รถไฟฟ้า ไม่ได้สตาร์ทรถ เปิดกระจกไม่ได้นะคะ ก็เราก็ติดก่อนนะคะ พอเราขึ้นขับรถนะคะ เราก็ค่อยลดกระจกแล้วก็ไปปรับนะคะ ปรับได้นะคะนะคะ ปรับวิธีการปรับนะคะ ก็คือเดี๋ยวจะลองปรับให้ดูนะคะ ว่ามุมมองมันจะเปลี่ยนไปไหม เดี๋ยวลองดูนะคะ อันนี้ออกจากรถก่อนนะคะนี่ เมื่อกี้รู้สึกมันเอียงไปทางนี้เยอะเกินไปเราจะปรับเนี่ยบีบตรงนี้ค่ะ บีบมุม อย่างนี้นะคะ บีบลงนี้ แล้วเราลองเข้าไปดูในรถอีกทีนึงนะคะ ว่าจะเป็นยังไง เราบีบลงนี้ ไม่ต้องกดแรงนะคะ กดแรงเดี๋ยวกระจกไฟฟ้าก็จะไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาขึ้นรถใหม่ เป็นไงคะ นี่ มองเห็นล้อหลังเลยใช่ไหมคะนี่ เราจะรู้เลยว่าล้อหลังเราเนี่ย ถอยไปมันจะมีตอเล็กๆไหม เนี่ยสเกิร์ต ไอ้ตรงท้ายนะคะนี่อันตรายมาก ตรงท้ายรถเราน่ะ ที่ชอบชนตอชนเสากันบ่อยๆนะคะ เนี่ย อันนี้คือจะมีประโยชน์แบบนี้ อันนี้เรานั่งฝั่งคนขับเลยนะคะนี่ บางทีถอยไปเราไม่รู้ว่าข้างหลังเรามันมีตอไม้หรืออะไรไหมนะคะ ถ้าชนมาก็เคลมมาก็ เสียเวลานะคะ ไม่มีรถใช้ นะคะ แล้วก็ต่อประกันปีหน้าก็เขาก็จะบวกเพิ่มที่เราเคลมนั่นแหละค่ะ <laughs> เขาไม่ได้เคลมให้เรา ฟรีนะคะ ยิ่งเคลมมากต่อประกันก็จะยิ่งแพงนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ถ้าเราไม่ติด เห็นไหมคะ เราจะไม่เห็นมุมเลยว่าข้างล่าง ข้างหลังข้างล่าง นะคะ มีอะไรนะคะ นะแรกๆก็อาจจะไม่ชินนะคะ แต่ทางนี้ก็คือชินเพราะรถทุกคันติดนะคะ ต้องติดตัวนี้ เวลาเราจอดเราจะไม่ไปเสยฟุตบาท ไม่เฉียดฟุตบาท และประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือว่า เวลาที่เราจอดรถนะคะ เนี่ย เราจะได้รู้ว่ารถเราเนี่ยมันจอดชิดฟุตบาทไหม ใช่ไหมคะ ถ้าเราเอากระจกเนี่ย เราจะไม่รู้เลยว่าฟุตบาทเนี่ย เราจอดชิดไหมนะคะ แต่ถ้ามีกระจกตัวนี้เราจะรู้เลยว่าเราห่างจากฟุตบาทเท่าไหร่นะคะ ลองซื้อมาใช้ดู อันนี้ราคาไม่ถึง100นะคะ อาจจะไม่ถึง50 บาทด้วยซ้ำนะคะ รวมส่ง ลองดูนะคะ มีประโยชน์มากค่ะ ตัวนี้มีประโยชน์มาก ขอจบแค่นี้นะคะ คลิปนี้